เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
12:12 น.วิษณุชี้บิ๊กไบค์เป็นของใครไม่สำคัญใครชนคนนั้นต้องผิด ชี้บวชได้ไม่ผิดแต่ต้องสึกมารับโทษบอกอย่าหนีก็แล้วกัน 12:25 น.อนุทินตรวจเยี่ยมศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด -19 ที่ห้าง MBK ย้ำวัคซีนเด็กอายุ 5-12 ปีเริ่มฉีดต้นเดือนกุมภาพันธ์ 12:39 น.สุรชาติหาเสียงตลาดมหานครไม่เคยพบพื้นที่ไหนห้ามหาเสียงไม่เห็นด้วยกับการปิดกั้นขณะชี้ยังมีพฤติกรรมที่เข้าข่ายการซื้อเสียง 12:46 น.คณะกรรมการแก้หวยแพงเรียกประชุมทันทีหลังนายกรัฐมนตรีย้ำในที่ประชุมครม.แก้หวยแพงลงโทษเด็ดขาดหากเจ้าหน้าที่เอี่ยวหาผลประโยชน์ส่วนต่างย้ำแก้ปัญหาระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว ล่าสุด 12:58 น.ประธานเครือข่ายเหยื่อเมาแล้วขับเผยทางม้าลายควรปลอดภัยกับคนข้ามชี้อยากให้กฎหมายลงโทษจริงจังพร้อมย้ำควรกั้นคอกก่อนวัวหาย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup